ได้ข้อมูลเรื่องของเฮลิคอปเตอร์ตกเข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมเวลาประมาณ 9:30 นที่ผ่านมาเฮลิคอปเตอร์ที่เกิดเหตุเป็นของศูนย์ฝึกการบินทหารบกลพบุรีไปประสบเหตุก็คือตกบริเวณข้างสำนักงานไปรษณีย์เขตนครสวรรค์ตรงข้ามค่ายจิรประวัติอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ มีผู้เสียชีวิตอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปตอนต้นของรายการก็คือ2นายมีพันโทปานพงษ์บรรจงเปลี่ยนเป็นครูฝึก
เราเห็นบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตกระสุน
อีกท่านหนึ่งคือสิบโทชนากรเปี่ยมเจริญเป็นศิษย์การบิน คนที่เห็นเหตุการณ์บอก ขณะที่เฮลิคอปเตอร์กำลังบินอยู่สังเกตเห็นมีควันบริเวณห้องเครื่อง จากนั้นเครื่องก็เสียการทรงตัวแล้วก็ตกลงมาเสียงดังสนั่นหวั่นไหวครับ
เรียงกันมา
มีกี่ลำครับพี่
ตอนแรกก็จะนับไม่ได้นับเพราะว่าแกเยอะอยู่10 กว่าลำ
แต่ปกติพี่ก็เห็นเครื่องบินบินทุกวันอยู่แล้ว
ก็บินทุกวันค่ะบินวนไปถูก
แล้วพอหลังจากที่เห็นบินมานี่เป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็เสียงมันดังเพราะ ก็บินเรียงกันมาเยอะนะเสียงมันดังอ่ะ ใช่
พอเสียงดังแล้วก็เห็นวูบลงเลยเหรอ
ก็ได้เห็นควัน จะมีเรียงกันมาแล้วก็จะมีเครื่องจะแยกกันนะ เครื่องจะ เหมือนประมาณว่าจะหลบ คันที่ลง
ตอนนี้เจ้าหน้าที่นิรภัยการบินกำลังตรวจสอบหาสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับมีการกันพื้นที่บริเวณจุดที่เฮลิคอปเตอร์ตกไว้แล้วทั้งนี้โรงเรียนการบินทหารบกขอใช้พื้นที่สนามบินเกษตรเพื่อใช้ในการฝึกบินของศิษย์การบินทหารบกมานานกว่า30
เราเห็นบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตกระสุน
ปีแล้วนะครับ